แม่โบสอนบีบมือหน่อยได้ไหมคะ ง่ายที่สุดเลยล้างมือให้สะอาดก่อนเนาะตัดเล็บให้สั้นก็ถ้าสมมติว่าเราค่ะ ยังบีบนมแบบยังไม่เซียนเป็นมือใหม่หัดบีบเงี้ยค่ะ แนะนำภาชนะอาหารจะต้องแบบว่าปากกว้างฝึก แต่ถ้าเราเซียนเราสามารถค่อยๆนะคะเนาะเอาเป็นขวดนมของเราก็ได้ ที่เราอะค่ะ จะบีบนมด้วยมือเราก็ต้องรู้อันนี้เป็นหัวนมของเรา ให้เราเอานิ้วของเราขึ้นมา2นิ้ววัดมานะคะ นี่หัวนมของเราวัดห่างจากหัวนมของเรา2นิ้วเราได้แล้วค่ะตำแหน่งวางมือของเราด้านล่าง2นิ้วนะคะเนาะจากหัวนมของเราเราได้แล้วค่ะตำแหน่งวางมือ เราได้ตำแหน่งหรือยังนี่วางนิ้วโป้งนี่วางนิ้วชี้ แต่อย่ามาจับตรงนี้ อย่ามาจับตรงนี้ เพราะว่านมมันจะไม่ออกจากที่เราบีบอะค่ะ เราทำแบบนี้ค่ะคุณแม่คะกด เรากดเนื้อนมของเราเข้าไปกดปึ๊บ กดนะ กดเข้าไป ซึ่งถ้าเป็นเนื้อนมคนจริงๆมันจะกดง่าย กดแล้วเราบีบค่ะคุณแม่ บีบนะคะ แล้วเราบีบในลักษณะคือให้มือของเราค่ะเล็งไว้อย่างนี้ แล้วน้ำนมของเรามันจะพุ่งจวกออกมาเลยค่ะ หลีกเลี่ยงการทำอย่างนี้ หลีกเลี่ยงการทำอย่างนี้ หลีกเลี่ยงการบีบแล้วลูดลูดลูดเพราะอะไร ไอ้ตรงที่ลูดค่ะ แผลจะมาแล้วก็จะถลอกค่ะคุณแม่คะแล้วก็จะเจ็บซีดเลยค่ะนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นคือเอาง่ายๆนะ คือวางมือเป็นรูปตัว C ในลักษณะแบบนี้ กด นี่นะ กด บีบเกร็งค้างไว้น้ำนมไหลพุ่งจวกปล่อยบึ๊บสมมติว่าตรงเนี้ยมันหยุดไหลแล้ว ให้เราอะค่ะ เคลื่อนยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้หมดแล้วนะ นมตรงนี้หมดแล้ว เรานะคะก็สลับกดบีบปล่อยเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าทำข้างนี้จนทั่วหมุนหมุนวนจนทั่วเสร็จปุ๊บมันไม่ไหลแล้วเปลี่ยนมาอีกข้างหนึ่งเราจะปั่นจี๊ดก่อนก็ได้ค่ะ เราจะปั่นจี๊ดที่หัวนมก่อนก็ได้ โดยการที่เราค่ะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งของเรา เราใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งของเราแบบนี้ mini heart ดึง แล้วก็มาดึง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 หัวนมของเราขึ้นมานิดนึงหมุนครึ่งปั่นเบาๆแล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กนิดนึงแล้วก็บีบน้ำนมโอเคไหมคะพอได้ไหม